ค้นหาตังค์ เก็บไปตั้งหลายวันกว่าจะซื้อได้
อันนี้ขอตัวนี้ตัว
เนี่ยอยู่ดูบนนี้ดูบนนี้ก็ได้อยู่บนเก้าอี้เนี่ย
แก้มแดงเนี่ย
นี่
ขอตัวนี้นี่ตัวนี้สวยมาก
นี่แก้มแดง
ไหนไม่พูเลือกยัง
แก้มแดงตัวผู้ตัวเมีย
หนูเอาเรื่องเลยหนูเอาเรื่อง
ตัวผู้ครับ ปลาป่า
ห้าสิบใช่ไหม
เลยตัวเนี้ย
ปลาลูกทุ่ง
เฮ้ยเอาออก
ห้าสิบแก้มแดง
อันนี้ปลาลูกทุ่ง
โทษนะครับ
อันนี้ปลาลูกทุ่ง
เออนอนได้เลย
แก้มแดงห้าสิบใช่ไหม
นอนหน่อยดีคะ
แก้มแดงห้าสิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาทำไมเขาบอกว่าแก้มแดงอ่ะ
นะ ก็มันเป็นเป็นปลาป่าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยปลาลูกทุ่งอ่ะ
เฮ้ย สุกกัน อ่ะอันนี้อันนี้ซื้อไปเลยเหรอ
อันนั้น
ภูซื้อไปแล้วลูก
ปลามาเลย
ปลาหม้อมาเลย
อืมแต่ว่าเอ้ย
อันนี้ปลาสีข้างบนเนี่ย
ปลาสีสีเหลือง
อันนี้ปลาอะไรนี่
ปลาสี
ปลาสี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 
เอาลูกทุ่งระวัง
เนี่ยตัวนี้สวยมาก
ไหนใบพลูตัวไหน
ตัวตัวนี้
หาลูก
ตัวเมียใช่ไหมลูก
ตัวเมีย
เอาแก้มแดงตรงนี้ใช่ไหม
พี่วีพี่วี
แก้มแดงตรงนี้ตัวนี้
พี่วีเอาตัวนี้ไม่
ตัวไหนตัวเนี้ย
เอาแก้มแดงนะ
สวยว่ะ พี่วีเอาตัวนี้แม่หนูเอาตัวนี้
ภูเดี๋ยวให้คุณตาจับลูก
เอาแก้มแดง ลูกอันนั้นแก้มดำเหรอ
เออแก้มแดงอะไรอ่ะ
แก้มแดงห้าสิบ เอาตัวอะไรเนี่ย
ตัวนี้
ตัวเมีย
ดูเลย
วางไว้วางไว้
วางไว้ลูกวางไว้
ไปได้โอเค
นี่เอาสิเอ้ยนี่ ซื้อเอ้ยชื่อ
อืมเองเอง
ผู้อย่าเล่น
เอง
ตักเอง ตักเองผมโดดนะ
เดี๋ยวทีนี้หายตังค์หายตังค์หายไปเลยนะ
วุ่นวายหน่อยนะครับคุณตา
ไม่เป็นไร
แก้มแดงไปเลย
นี่ไงนี่ดู
เดี๋ยวใจเย็น
อันนี้แก้มแดงเหรอ
อันนั้นตัวผู้ใช่ไหม
ตัวผู้อันนั้นตัวผู้
แก้มแดงจริงเหรอ
อ้าวคุณตาเขาจะหลอกทำไมล่ะลูก
อันนี้ อันนี้ตัวเมีย
ตัวเมีย
อ่า
ใส่เลย
อันนี้
ใส่เลย
อันนี้ปลาอะไรฮะ
นี่แหละปลาที่เพาะได้ตอนนี้
ไปไปมันเอาไม่ออก
ตัวเมียปลาตัวเมีย
มันจะเอาปลาป่า
อันนี้มันเอาไม่ออกเออใส่เข้าไปเอง
ปลาป่าตัวเมีย
ก็ปลาตัวเมียเราเลือกเอาที่นั่นตัวตัวแดงแดงอะไรแดงแดงอะไร
พวกนี้นะ
อันนี้
เพาะได้
ปลานี้ใช่ไหม
ใบภูเลือกตัวไหนสีฟ้าอ๋อครั้งที่แล้วซื้อตัวสีฟ้าไปตัวผู้
ตัวนี้ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ดิ
ปลานี้ตัวเมียใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ตัวเมียนะ
เออ
ปลาป่าหมดเลย
เออ
ชึบเอาไป
หนูเอาสองตัว
เอาไปเนี่ย
ภูตัวเดียว
นี่
หนูเอาสองตัว
นี่นี่นี่
เนี่ย
ของใบภูตัวเดียวลูกของใบภูที่บ้านมีแล้วตัวหนึ่ง
ซื้อหาอะไรดีตรงนี้
ตัวหนึ่ง
นั่นน่ะเดี๋ยวใช้ด้วยกันลูกนั่นน่ะ
สวย
เพราะวันนั้นลุงเอ๋ซื้อไอ้อาหารของ
หูช้าง
ไอ้นั่นไปแล้วที่ร้านค้าแถวบ้าน
ถ้าซากุระมันกินไม่ดีนะมันจะอืด
มันยี่ห้ออะไรโรสอะไรนี่นะครับ
เหมือนกันหนู หนูให้แค่หนูให้แค่เม็ดเดียวเนี่ย
มันจะอืดถ้าไอเนี่ยมันกินได้ห้าเม็ดต่อวันต่อตัว
อ๋อ อันนี้ประกาศอาหารประกาศโดยเฉพาะใช่ไหม
ปลาป่า
อ่ามากัด ห้าเม็ดต่อตัวต่อวัน ห้าเม็ดหกเม็ดได้
เอาไปให้หนูแล้วไปถึง
โอ้นี่โคตรสวยเลยปลาตัวนี้
ก็นั่นน่ะเอาของน้องไปใช้นั่นน่ะไปแบ่งกันลูก
multicolor ไม่เห็นเขาเพาะกันมันไม่ใช่มีหลายสีของ multicolor
มี
มีสีไข่สีนั่นสีนี่เยอะแยะ
เออเนี่ยเนี่ยสีไข่เนี่ยเออ น่ะ
อันนี้
เออเนี่ย
ทองคืออะไร
เออนั่นเหลืองทองนั่นเนี่ย color เนี่ยมันมัน
ภูอย่าไปแย่คุณตาลูก
มันจะออกไม่ออกสีแค่นั้นเอง
โอ้ เปลี่ยนหมด
หนูเอาตัว
แล้วตาได้ใส่เกลือไหม
หนูเอาตัวนี้
ใส่ครับ
เอาตัวนี้
ไม่โอ๊ยวันละเท่าไหร่วันละกี่เม็ด
ฮะ
วันละกี่
ใส่ทีเดียวสี่ห้าเม็ดก็ใส่ไปทีเดียว
พ่อ ไหนหนู น้องเอ๋หนูเอาตัวนี้
ใส่ด้วยเหรอ
หนูหนูเอาตัวนี้
เออใส่ไว้เพราะว่าตอนนี้น้ำมันเย็น
น้องเอ๋หนูเอาตัวนี้
มันได้ทำออกซิเจนได้
เออโคตรสวยเลยเฮ้ยเฮ้ยมัน
ภูต้องเอาไปใหญ่เอาไปใส่ตัวบ้านให้มันเพาะก่อนลูก
พ่อหนูจะเอาตัวนี้อ่ะ
ให้มันไปเพาะกับตัวที่บ้านก่อน
อันนี้อ่ะนี่คือตัวอะไรอ่ะ
เอาถุงมาคนเล็กอ่ะ
นี่
โห
ตัวผู้ ไอ
ตัวผู้
นี่อาหาร
ตัวผู้อีกแล้ว
อาหารมันอะไม่เอาเหรอ
ไม่หนูอยากได้ตัวนี้อ่ะ หนูอยากได้
อันนี้เฉพาะมันเลยเหรอ
พีพีจ่ายคุณตาไปยัง
เออสี่ห้าเม็ดสี่เม็ดหรือห้าเม็ด
ได้แล้ว
จ่ายแล้วใช่ไหมของของของภูเท่าไหร่สามสิบ
หุย
สามสิบ
ยี่สิบยี่สิบ
อาหารด้วยนะครับ
อันนี้ปลาไว้
นะเอาอาหารได้สามสิบ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
นะ
ไม่ชื่ออะไร
ไหนนะ อันนั้นมันจะเป็นปลาสายนี้เนี่ยสายปลาสวยงามนี่เนี่ย
ขอหน่อย
เห็ดแตก
อันนี้ขอหน่อยอันนี้ขอตัวนี้
ไม่ไม่ไม่
มันเป็นมันเป็นปลาจีนเนี่ยแบบนี้แบบนี้เนี่ยปลาจีนแบบนี้แต่ว่าที่ได้ดันหางมันไม่ออกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ มันออกได้แค่นี้
แล้ววันนั้นตัวที่มันกระโดดลงมาตาเอาตาเอาเก็บไว้ยัง
นี่นี่นี่ ไอ้ตัวนั้น ล็อกไปแล้วนี่มันจะออกงี้นี่ ปลาจีนมันจะออกงี้เนี่ยตัวนั้นไม่ออกหาง
หนูเอาตัวนี้หนูเอาตัวนี้
ตอนไหนที่มันกระโดดลงมา
หนูเอาตัวนี้
อุ้ยปูอย่าไปใส่
เดี๋ยวไปแช่น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวพองหมดแล้ว
ไม่ได้ใส่มัน มันหล่นเอง
เออ ไอ้ตายถุงนี่เลย แน่นอน
ตัวผู้ตัวไหนตัวผู้
อันเนี้ยทำมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้มันก็ถ้าพองแล้วมันก็
นะ
หนูเอาตัวนี้หนูเอาตัวนี้
จะแบบนี้แหละหางมันใหญ่
อันที่หนูเอามาปลาปลาหมดเลย
หนูเอาตัวนี้
อ่ากับป่า
หนูเอาตัวนี้ หนูเอาตัวนี้ด้วย
ตัวเดียวนั่นแหละลูกภูเอาไปเลี้ยงให้นั่นก่อนไปเพาะก่อนลูก
ไม่เห็น ไม่เห็นคนเขาเพาะกันมีอะไรนะพี่
นะ
อะไรนะ ไม่เห็นอะไรนะมันแบบเขาเอา
อ่ะ
multicolor ไปเพาะตัวอะไรไม่รู้เป็นสีกาแล็กซี่อ่ะ
ไหนของพี่บัว มีอะไรบ้างลูก
มันก็มีกาแล็กซี่มันจะปนได้
รอพ่อเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมา
ไม่บอก
แต่มัน
เออนั่นแหละมันปนกันได้กาแล็กซี่มันปนได้
ไม่บอกไม่บอก
ไม่แน่นอนว่าปลา
ยัง ปลามึงปลานี่มีที่ปลาปลา
นี่ครับสามสิบบาท
ป้าป่าลงมาแล้วนะ สามสิบบาท
ก็ปลาเมียตัวตัวเมียตัวหนึ่งแล้วก็อาหารสิบบาทก็สามสิบบาท
อ๋ อ โอ้ อะไรนะ
<laughs>
ใบบัว เอาวางไว้ที่เดิม
แม่ไม่เจอ
ไปไปบ๊ายบายคุณตาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ